ผมก็จะปิ้งหมูชิ้นนี้กินนะครับ ลุงม้าตัวนี้คือตัวที่ตอน นู้นนะครับมันเจ็บขานะครับนี่เลยมันยังกระเพกกระเพกนิดๆแต่มันตัวโตแล้วนะครับเช้านี้ผมก็จะกินโอวัลตินร้อนๆนะครับแล้วก็ขนมปังนะครับ สวัสดีครับผม Worawich นะครับในวันนี้ โอ้สวัสดีใกล้เกินไป ก็เดินมาถึงที่นี่นะครับที่ที่ผมกับจงเคยมานอนครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะโล่งๆเป็นเขาที่สูงๆมองเห็นไปทางบ้านผมผมนุ่นเลยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมานอนอยู่บริเวณแถวนี้นะครับเดี๋ยวดูว่าจะนอนที่ไหนดีนะครับ ในวันนี้ผมคิดว่าผมก็จะนอนง่ายๆอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยว รู้สึกว่าจะเอาพวกผ้าใบอะไรมาด้วยนะครับไม่รู้เอามาหรือเปล่าน่าจะเอามานะครับถ้าที่ ดู โอ้เอามานะครับ ผ้าใบอาหงอาหารมะมงมาม่าหมูอะไรเต็มเลยนะครับขนมปงขนมปังเอ่อเอาตรงเอาตีนนะครับ นี่เลย โหเสื้อกันหนาวหลายตัวเลย ในช่วงนี้เนี่ยลมก็อาจจะมีลมนิดนึงนะครับแล้วก็อากาศจะเย็นนิดนึงนะครับก็เลยนอนกับพื้นไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยหาวิธีเอานะครับว่าจะทำอะไรยังไงต่อนะครับในวันนี้เท่าที่ผมคิดนะครับเท่าที่ผมคิดนะครับผมก็จะ ทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมโดยใช้ผ้าสี่เหลี่ยมผืนนั้นนะครับเป็นอุโมงค์สี่เหลี่ยมแล้วก็เข้าไปนอนข้างในแล้วก็เอาพวกกิ่งมงกิ่งไม้อะไรต่างๆมาพาดพาดพาดนะครับแล้วก็อาจจะก่อไฟข้างหน้านะครับเพื่อที่จะกันลมให้ได้เยอะที่สุดนะครับอยู่บนเขาสูงด้วยนะครับลมค่อนข้างแรงนะครับ ผมส่องยอดไม้ให้ดูนะครับว่าลมแรงยังไงนะครับ นี่เลยนะครับว่าลมมันเป็นอย่างนี้ แสงแดดอยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสามเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนาฬิกานะครับ นี่เลยนะครับบ่ายสองห้าเจ็ดเองสัญญาณเต็มเลยนะครับบนนี้ ไม่เต็มหรอกนะครับแต่ว่าพอเล่นได้นะครับ โหดูหนังทั้งคืนแน่นอนนะครับ นี่เลยบ่ายสองห้าเจ็ดนะครับก็ตีไปบ่ายสามนะครับกลมๆผมจะสร้างที่พักไว้ตรงนี้แล้วนะครับดูว่าผมจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอกไอ้หนัง พลับพลาอันนี้นะครับเพื่อที่จะใช้มัดนะครับมันเหนียวมากนะครับไอ้หนังอันนี้ เมื่อกี้ผมก็ไปเอาพวกกิ่งไม้มาได้จำนวนหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว้าว ลมเข้าไม่ได้แม้แต่หน่อยเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมต้องพวกกิ่งไม้มาพาดพาดพาดอีกนะครับเพื่อให้แข็งแรงนะครับปลอดภัยจาก อาจจะมีบางอย่างมาพังที่พักผมอะไรอย่างนี้นะครับจะได้ปลอดภัยขึ้นนะครับ อาจจะเอาพวกกิ่งไม้แห้งๆตาม แถวข้างหลังนั่นเลยนะครับแล้วก็ แถวนู้นนะครับพวกกิ่งไม้แห้งๆอะไรอย่างนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมก็หากิ่งไม้มา พาดพาดพาดเป็นโครงที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วนะครับพวกสัตว์ปานกลางตัวใหญ่ปานกลางมาเนี่ยมันไม่กล้าเข้าแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมฟืนจะก่อไฟทำอาหารกินนะครับ ใช้ยางในมอไซค์นะครับในการเป็นเชื้อไฟนะครับ และในวันนี้ผมก็จะในตอนนี้นะครับผมก็จะปิ้งหมู อุ้ย มามาแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย และในวันนี้ตอนนี้นะครับผมก็จะปิ้งหมูชิ้นนี้กินนะครับแล้วก็มีข้าวด้วยเดี๋ยวดูสักพักว่าจะกินมาม่าหรือเปล่านะครับถ้ากินนี่โอ้โหเต็มอิ่มไปเลยนะครับตอนนี้ไฟก็เริ่มได้เดี๋ยวผมก็จะไปเริ่มปิ้งแล้วนะครับ สักพักก็น่าจะสุกนะครับปิ้งมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ยินกระดิ่งม้าตุ้งเต้งตุ้งเต้งจากทางฝั่งด้านนั้นนะครับถ้าสักพักกินข้าวอะไรเสร็จมันยังอยู่เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้หิวมากครับทำกับข้าวอะไรกินก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ หมูตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะ ต้มน้ำร้อน ทำมาม่ากินอีกนะครับกินสองอย่างเลยนะครับวันนี้ จะได้อิ่มๆกันไปนะครับแล้วก็ยังมีข้าวมีพวกขนมปังอะไรอีกนะครับมีตะกร้า ผมก็เทข้าวผสมกับไอ้มาม่านี่เลยนะครับ อืม กินข้าวเสร็จสักพักนะครับไอ้ม้าตัวนั้นก็ยังกระดิ่งตุ้งเต้งตุ้งเต้งอยู่เดี๋ยวพวกเราไปดูกันเลยเออไม่ใช่พวกเราหรอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าจะเจอลูกม้าตัวนั้นหรือเปล่านะครับอยู่นั่นนี่เองโอ้เจอแล้ว ยออ๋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 อ ว้าว ลูกม้าตัวนี้คือตัวที่ตอน นู้นนะครับมันเจ็บขานะครับนี่เลยมันยังกระเพกกระเพกนิดๆแต่มันตัวโตแล้วนะครับ แม่มันไปไหนไม่รู้นะครับปล่อยมันอยู่ตัวเดียว นี่มันหายดีแล้วนะครับ ยังหายไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหายประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้ปลอดภัยแล้วนะครับไม่เจอหมาในกินแน่นอนนะครับ หมาในมาใกล้นี่ดิดกระโหลกใส่เลยนะครับม้าดิดกระโหลกนะครับ สีแดงน้ำตาลเข้มสวยงามดีนะครับตัวนี้ ม้าเนี่ยมันจะไม่อยู่เป็นฝูงเหมือนวัวนะครับมันจะแยกกันอยู่ตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่อยู่ทีเดียวฝูงห้าสิบตัวอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคมันกลัวผมแล้วมันไปแล้วจะไม่แกล้งมาแล้วนะครับมันวิ่งไวสุดๆขาหายดีแล้วนะครับ ที่พักคืนนี้อบอุ่นแน่นะครับอยู่ข้างในนั้นเลย พระอาทิตย์ตกหลังเขาลูกนี้นะครับ หายไปแล้วนะครับตรงนี้นี่ไม่เห็นแสงแดดแม้แต่หน่อยเดียวนะครับแต่ถ้ามองไปทางทิศตะวันออกเนี่ยแสงแดดยังส่องอยู่นะครับนู่นเลย ม้าตัวนั้นก็แอบมองผมอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมจะไม่แกล้งมันแล้วนะครับจะให้มันอยู่เป็นเพื่อนผมนะครับ พรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นก็ขึ้นทางฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็จะส่องมาทางนี้นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปหลังเขานะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นป่า นิดหน่อยนะครับตรงนี้ป่าไม่ พวกต้นไม้ต้นหญ้าเล็กๆนะครับ ที่พักผมก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ โอ้ คือหลับแป๊บเดียวแดดหายหมดแล้วนะครับตอนนี้ จะสักใกล้ๆหกโมงนะครับเดี๋ยวผมส่อง ทางฝั่งทิศตะวันตกให้ดูโอ้ยไม่ใช่ทิศตะวันทิศตะวันออกนะครับตอนนี้แสงแดดหายเกลี้ยงเลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้กี่โมงแล้วนะครับน่าจะใกล้ๆหกโมงนะครับตอนนี้ ผมต้องไปหาฟืนมาตุนก่อนนะครับเมื่อกี้นี้ ใช้ไปจนหมดเลยนะครับโชคดีที่เอาท่อนใหญ่มาใส่นะครับก็เลย ยังติดเยอะอยู่นะครับต้องไปหาฟืนมาเพิ่มก่อนเมื่อกี้ใช้ไปเกลี้ยงเลย บนพื้นเนี่ยก็มืดสนิทแล้วนะครับเหลือบนท้องฟ้ายังเห็น สลัวสลัวอยู่นะครับ แล้วก็ดาวอะไรก็เริ่มออกแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนพระจันทร์นั้นมองไม่เห็นนะครับคิดว่าน่าจะไม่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 โผล่นะครับนี่ตอนนี้ ก็เริ่มหนาวนะครับ โดยภาคเหนือตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าหนาวระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะยังไม่ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับบางวันก็อาจจะหนาวมากบางวันก็อาจจะยังไม่ไม่มากพอนะครับ ซึ่งคิดว่า ปลายปีต้นปีเนี่ยอาจจะหนาวกว่านี้นะครับเท่าที่คิดนะครับ ก็นั่งข้างกองไฟชิวๆคนเดียวนะครับ ฟืนแบบนี้ไม่ต้องห่วงว่ามันจะดับนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยไม่มีการดับแน่นอนนะครับ ถึงเราจะหลับไปกี่ชั่วโมงก็ตามนะครับท่อนใหญ่แบบนี้โอ้โหทั้งคืนชัวร์ๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดสนิทแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็ยังสลัวสลัวนิดๆนะครับ พวกดาวก็ออกกันแล้วนะครับ แต่ดวงเล็กๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับจะเห็นแต่ดวงใหญ่ๆนะครับ ผมส่องรอบๆให้ดูนะครับว่าตอนกลางคืนนี้จะเป็นยังไงโอ้โหตรงนี้ลมแรงเลยทีเดียว บางทีลมนิ่งบางทีลมแรงนะครับ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเห็นไกลๆไปนู่นเลย พรุ่งนี้เช้าต้องคอยดูนะครับว่าจะมีหมอกแล้วก็มีเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยหรือเปล่านะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับข้างหลังก็จะเป็นพวกป่ามองไม่เห็นอะไรอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> พักก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ถุงนงถุงนอนเสื้อกันหนาวอะไรเต็มเลยนะครับ เสื้อกันหนาวหนึ่งตัวตรงนั้นแล้วก็ยังมีเสื้อ แขนยาวอีกตัวนึงอยู่ในตะกร้านะครับแล้วก็พวกขนมปังอะไรอีกนะครับ เลื่อยหม้อสนามมีดโอ้โหครบชุด วรวิชแคมปิ้งนะครับ ตอนนี้ก็มืดสนิททุกทิศทางเลยนะครับ แม้แต่บนท้องฟ้าก็มองไม่เห็นนะครับ เห็นแต่พวกดวงดาวนะครับแต่ว่าพวกดวงดาวเล็กๆเนี่ยกล้องตัวนี้จะถ่ายไม่เห็นนะครับเห็นแต่พวกดวงที่มันใหญ่ๆนะครับเช่นพวกดาวศุกร์อะไรพวกนี้นะครับ เพราะไม่รู้ทำไมนะครับมันไม่โฟกัสนะครับมันเห็นแต่จุดใหญ่ๆนะครับ มันน่าจะเล็กเกินนะครับต้องเป็นเลนส์อีกเลนหนึ่งนะครับ ที่นี่เมื่อประมาณเกือบปีที่แล้วนะครับจงกับผมก็มาทำเอ เอ คล้ายกับกระโจมหรืออะไรสักอย่างครับที่ใช้พวกกิ่งไม้พัดพัดพาดที่อำพรางครับมองไม่เห็นนะครับ เสื้อแขนยาวไปแล้วสามตัวนะครับ <laughs> เสื้อกันหนาวสองตัวแล้วก็เสื้อแขนยาวข้างในอีกตัวหนึ่งนะครับตัวบางๆ โอ้โห ถุงนอนผ้าห่ม ข้างในนี่รู้สึกจะไม่โดนลมนะครับ จะลองเข้าไปดู โอ้โห ซึ่งปิดพงรูอะไรได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห มองออกไปข้างนอก อือหือ อากาศดีมาก โห ที่จริงข้างหน้านี้ก็ปิดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า สักพักลมเข้าเยอะเนี่ยก็อาจจะปิดไปด้วยเลยนะครับ ปิดทุกทิศทางนะครับ คล้ายๆกับนอนในเต็นท์เลยนะครับ ถือว่าเป็นเต็นท์ผ้าใบนะครับ ง่ายๆ แจ๋วเลยนะครับ ในนี้นี่ สงบมากนะครับ ในนี้ไม่โดนลมแม้แต่นิดเดียวนะครับ ในนี้ โอ้โห เสื้อสองตัวนี่ อยู่ในนี้นี่เริ่มเริ่มร้อนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเริ่มอบอุ่นแต่ว่าเริ่มร้อน ก็จะนอนพักผ่อนดีกว่านะครับ ซึ่งอิ่มสุดๆนะครับ เมื่อกี้นี่กินคนเดียวเลยนะครับ มาม่า หมูปิ้ง แล้วก็ข้าว โอ้โห หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่ไหว กินเกือบไม่หมดนะครับ แต่ว่าใกล้หมดก็เอาให้หมดเลยนะครับ กองไฟดับสนิทเลยนะครับ หรือว่าอาจจะยังเหลือ จากท่อนใหญ่นั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าตอนนี้แสงแดดขึ้นกันหรือยังนะครับ เราก็จะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับ แสงแดดขึ้นทาง ทางนี้นะครับ โอ้เช้านี้ลมแรงเลยทีเดียวครับ โอ้โห ขึ้นทางนู้นเลย โอ้ เห็นพระจันทร์แล้วนะครับ เช้านี้ นู่นเลย นู่นเลยนะครับ พระจันทร์ แสงแดดก็จะขึ้นทางนี้นะครับ ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ มันจะยังอยู่หลังนู่นเลยไกลๆนะครับส่องเห็นไอ้ ก้อนเมฆนี้แล้วนะครับ โหแบบนี้นี่มองไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆแน่นอนนะครับ ไปก่อไฟอะไรผิงดีกว่านะครับ เช้านี้ผมก็จะกินโอวัลตินร้อนๆนะครับแล้วก็ขนมปังนะครับ ตอนนี้เนี่ยแสงแดดก็เริ่มส่องมาแล้วนะครับตอนนี้ อืม สุดยอดแห่งความเข้มข้น เดี๋ยวข้างในเนี่ยไม่โดนลมแม้แต่นิดเดียวนะครับ โอ้แสงแดดตอนนี้ก็แรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ นู่นแหละแสงแดด ถ้าอยู่ที่สูงกว่านี้เนี่ยร้อนแล้วนะครับ นี่เลยตอนนี้ก็ ส่องมาเท่านี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับตอนนี้ ส่องไปทางทิศตะวัน โอ้นี่ที่อีสานนะครับตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีพวกต้นมงต้นไม้อะไรบังๆอยู่นะครับมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ ลมก็แรงนะครับแรงอยู่บนยอดไม้ แต่บริเวณที่ผม พักผ่อนอยู่นี้เนี่ย ก็แรงนิดหน่อยนะครับ แรงนิดไม่ไม่แรงหรอกนะครับแต่ก็พอมีบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นข้างในที่พักนั้นนะ ไม่โดนเลยนะครับ บางครั้งอาจจะเข้าไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่แรงนะครับ และผมก็เก็บข้าวของอะไรเรียบร้อยนะครับตอนนี้ พวกกิ่งมงกิ่งไม้ก็เอาไว้ข้างๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางลงเขาไปแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ง่ายๆอีกเช่นเคยนะครับไม่มีอะไรนะครับมาพักผ่อนอะไรอยู่ แถวๆชายป่าแค่นี้นะครับไม่ใช่ป่าลึกอะไรนะครับ ตอนนี้แดดก็แรงสุดๆนะครับสูงสุดๆแล้วเดี๋ยวก็ เดินทางกลับแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ